พามาดู Ora Good Cat GT กัน คันนี้เขาเพิ่งเปิดจองเพิ่มไป ห้าร้อย คันเมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา มีแค่สีนี้สีเดียวเลยก็คือสี Aqua Grey กระจังหน้าตรงนี้นะคะ มีแถบแดงๆ เขียนว่า จี ที เพิ่มชุดแต่งดู feel เหมือนลายคาร์บอนนะคะ ดู look สปอร์ตขึ้นมามากขึ้น ไฟเขาก็จะเป็นแบบกลมโตเหมือนเดิมเลย ตรงล้อเขาก็จะมีคิ้วเป็นลายชุดแต่งเดียวกับด้านหน้าเลย แล้วก็มีเบรกคาลิเปอร์สีแดงมาให้ ส่วนที่ชาร์จก็อยู่ที่ด้านหน้าตรงล้อซ้ายนะ คันนี้เขาก็มีกล้องรอบคันเลย แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วที่มีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือคันนี้เขามีระบบ Kick Sensor นี่ หรือเราจะกดเปิดแบบระบบไฟฟ้าก็ได้เบาะหลังก็พับได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาปิดคือเราจะใช้ Kick Sensor ก็ได้ หรือว่าเราจะกดปุ่มปิดตรงนี้ก็ได้ ส่วนประตูคือเราจะกดที่รีโมทเปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีรีโมทอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ใช้มือแตะลงไปตรงนี้ ประตูก็จะล็อกเลย หรือเวลาเปิดเราแค่สอดเปิดก็ได้เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าให้อายพาไปดูภายในต่อกัน